มหานามะทำห้าประการเหล่านี้มีอยู่แก่กุลบุตรคนใดคนหนึ่งจะเป็นกษัตริย์ผู้ได้รับมุรธาพิเศษแล้วก็ตามจะเป็นผู้ปกครองรัฐซึ่งรักปรดดกจากบิดาก็ตามจะเป็นอัครเสนาบาดีก็ตามจะเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านก็ตามจะเป็นหัวหน้าคณะก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ในตระกูลก็ตาม กุลบุตรนั้นพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยทำห้ประการอะไรบ้างคือมหานามะกุลบุตรในกรณีนี้ย่อมสักการะเคารพนับถือบูชามารดาบิดาด้วยพวกทรัพท์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นพวกทรัพท์ที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมมารดาบิดาผู้ได้รับการสักการะ เคารพนับถือบูชาแล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่าขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนานกุลบุตรผู้อันมารดาบิดาอนุเคราะห์แล้วพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยมหานามะอีกประการหนึ่งกุลบุตรย่อมศักการะเคารพนับถือบูชาบุตรภรรยา ทาสคนรับใช้คนทำงานด้วยพวกกระซับที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นพกกระซับที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมบุตรภรรยาทาตคนรับใช้คนทำงานผู้ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วย่อมอนุเคราะห์ก,กลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่า ขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนานคลบุตรผู้อันบุตรภรรยาทาตกรรมกรคนรับใช้อนุเคราะห์แล้วเพึงบางได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยอีกประการหนึ่งคลบุตรย่อมศักการะเคารพนับถือบูชาเพื่อนชาวนาและคนที่ร่วมงานด้วยพวกทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สะสมขึ้นด้วยกำลังแขนก็นละช่วงยาวๆเว,ว้นิดหนึ่งเพื่อนชาวนาและคนที่ร่วมงานผู้ได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่าขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืน กุลบุตรผู้อันเพื่อนชาวนาและคนที่ร่วมงานอนุเคราะห์แล้วเพื่อหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยสังเกตไหมว่าสามข้อแรกก็เหมือนกับที่พระศัสดาตัดในเรื่องการใช้จ่ายโภกทรัพั์ของพระสูตรเมือ่อเช้าก็คือเริ่มจากมารดาบิดาบุตรภรรยาแล้วก็ค่อยมาเป็นเพื่อนร่วมง,งานนี่ลำดับความสำคัญก็คืออย่างนี้ ต่อมาข้อที่สี่อีกประการหนึ่งกุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาเทวดาผู้รับพลีกรรมด้วยพกทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรเทวดาผู้รับพลีกรรมได้รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่าขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืน กุลบุตรผู้อันเทวดาอนุเคราะห์แล้วพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยต่อมาข้อสุดท้ายอีกประการหนึ่งกุลบุตรย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาสมณะหรือพราหมณ์ด้วยโภกทรศัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสะสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเงี เป็นพภคทรัพย์ที่ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมสมณะหรือพรามผู้ได้รับศักการะเคารพนับถือบูชาแล้วยอมอนุเคราะห์กุลบุตรนั้นด้วยน้ำใจอันงามว่าขอจงมีชีวิตยืนนานรักษาอายุให้ยืนนานกุลบุตรผู้อันสมณะหรือพรามอนุเคราะห์แล้วพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย มหานามะทำห้าประการเหล่านี้แลมีอยู่แก่กุลบุตรคนใดคนหนึ่งจะเป็นกรรษัตริย์ผู้ได้รับมุรธาพิเศษแล้วก็ตามจะเป็นผู้ปกครองรัฐซึ่งรับมรดกจากบิดาก็ตามจะเป็นอัครเสนาบดีก็ตามจะเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านก็ตามจะเป็นหัวหน้าคณะก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ในตระกูลก็ตาม กุลบุตรนั้นพึงหวังได้รับความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยอันนี้ก็ตรงกันอีกกับพระสูตรเพื่อเช้าให้กับสมณะหรือพรามหรือให้กับนักบวชให้ทีหลังให้ลำดับสุดท้ายเป็นข้อสุดท้ายดังนั้นต่อไปเราต้องจัดสรรให้ดีแบ่งลำดับความสำคัญให้ดีว่าอันดับหนึ่งควรถึงแก่ใครควรให้แก่ใครอันดับสองอันดับสอันดับสและอันดับสุดท้าย ควรสำเร็จแก่ใครถึงแก่ใครในช่วงท้ายพระสูต์พระองค์ตรัสว่ากุลบุตรผู้มีศีลรู้ความประสงค์ของผู้ขอย่อมทำการงานแทนมารดาบิดาบําเพ็ญประโยชน์แก่บุตรภรยาปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ชนทั้งสองฝ่ายคือชนภายในและชนผู้ที่อาศัยบุคคลน,นั้นอยู่กุลบุตรผู้เป็นบัณฑิตเมื่ออยู่ครองเรือนโดยธรร ย่อมทำความยินดีให้เกิดขึ้นแก่ญาติทั้งที่ล่วงลับไปแล้วและทั้งที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันย่อมทำความยินดีให้เกิดขึ้นแก่สมณะพราหมณ์และเทวดากุลบุตรผู้นั้นคันบำเพ็ญกัละยาณธรรมแล้วย่อมเป็นผู้ควรบูชาควรสรรเสริญบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้เขาละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์